เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ บ้านสวนสวยๆหลังเล็กๆ ขนาดกำลังพอดีครับ ตัวที่ดินติดลาดยาง มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ มีบ่อน้ำให้ด้วยสองบ่อครับ บรรยากาศในสวนร่มรื่นน่าอยู่ครับ มีพืชผักสวนครัวด้านหลังที่ดินนะครับ ตัวที่ดินกว้าง สิบห้า เมตร ด้านหลังกว้าง สิบแปด เมตรนะครับ ด้านซ้ายลึก หกสิบเก้า เมตร ด้านขวาลึก เจ็ดสิบหก เมตรครับ หลังนี้นะครับ ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ เนื้อที่ สองร้อยแปดสิบสาม ตารางวาครับ ขายในราคา สองล้านสี่แสน บาทครับ แปลงนี้บรรยากาศร่มรื่นครับ มีบ้านหนึ่งหลัง พิกัดอยู่ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะและลำเหมืองสาธารณะครับ ใกล้กับสำนักงานชลประทานนะครับ ตัวที่ดินสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกันนะครับ การเดินทางก็สะดวกไปสนามบินแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ห่างจากแมคโคร ห่างจากบิ๊กซีเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ใกล้โรงพยาบาล สิบ นาที ใกล้ตลาดนัด มีตลาดนัดทั้งเช้าและบ่ายครับ ระยะเวลาเดินทางประมาณ ห้า นาทีครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมครับ บรรยากาศในสวนร่มรื่นมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะนัดดูที่หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงกันเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ